มีคนถามนะครับว่าจากนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ต้องจับตาสัญญาณอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ คุณโทนี่และคุณหมอครับ
เออ
จับตาประยุทธ์
ต้องดูที่ต้องดูอารมณ์คุณประยุทธ์อะ เพราะคุณประยุทธ์แกไม่ค่อยเก็บอารมณ์อยู่แล้ว
อืม อืม
ดูดูเหตุแห่งทุกข์ <laughs>
ก็ดู อ่าดู ดูดูอารมณ์คุณประยุทธ์ว่าแกเป็นยังไงแต่ละวัน แกได้ข่าวดีแกก็อารมณ์ดีแกข่าวร้ายแกก็อารมณ์ร้ายเราดูให้ดีแล้ว
อืม อืม
อืม
ก็ดูถ้าดูดูคุณประยุทธ์ก็ต้องดูป้อมประกอบด้วย
อืม
อืม
ดูสองคน
อืมครับ
วิธีการ
แล้วถ้าเกิดเราดู
นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมเป็นสื่อมวลชนผมจะจับจะส่งคนไปสองสองจุด
ประกบเลยใช่ไหม?
แล้วก็เอาอารมณ์มาประกบกัน
อืม ช็อตต่อช็อตนะครับ
อืม
ครับ
ครับ แล้วในแง่ของตอนนี้การย้ายพรรคต่างๆ คุณโทนี่คิดว่าแต่ละพรรคการเมืองเขาพร้อมที่จะเลือกตั้งแค่ไหนครับ ถ้าอยู่ดีคุณประยุทธ์ยุบสภาขึ้นมาก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ นี้อะ
ถ้ายุบสภาเนี่ยการเป็นสมาชิกพรรคมันแค่สามสิบวัน
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าอยู่ครบเทอมเนี่ยมันเท่าไหร่เก้าสิบวันมั้ง
เก้าสิบ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาถ้าคุณประยุทธ์ผ่านจุดนี้ไป แล้วทำท่าจะบอกจะขออยู่ครบเทอมเนี่ย พอก่อนเก้าสิบวันคนจะลาออกกันเข้าไปสังกัดพรรคใหม่เป็นแถวเพราะไม่งั้นกลัวกลัวหมดสิทธิ์
อืม
แต่ถ้ายุบสภาตูมเนี่ย ประกาศเลือกตั้งเนี่ยต้อง สี่สิบห้าวันไปมั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นสามสิบวันเขาเหลือเฟือเขาไม่เดือดร้อน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นยุบสภาตูมก็วิ่งจุดสมัครพรรคใหม่จนทีไม่มีอะไร
อืม
แจกกล้วยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ กล้วยเยอะ
<chuckles> เดินกันลื่นพรืดๆนะครับ
กล้วยเยอะกล้วยเยอะสำหรับฝั่งรัฐบาลนี่กล้วยเขาเยอะ
อืม ครับ
ฝั่งฝ่ายค้านนี่มีแต่เดียวมีประชาชน
ครับ
มี
ครับ
อืม
ประชาชนคอย คอย ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทำงานมากกว่า
ครับอย่าไปบอกเขาว่าเราจนสิครับ
อืม
เดี๋ยวเขา <chuckles> รู้หมด <chuckles> ไม่มีเงินแจก
เออมัน
<chuckles>
อืม
มันมันไม่ไม่ใช่ไม่มีเงินแจกมันเป็นสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลไม่ชอบไม่มันสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะมันไม่ควร
อ๋อ ไม่ใช่ Principle นะครับไม่ใช่หลักการ
ไม่แต่เราก็เห็น
แล้ววันวันนี้คอยดูสิ
อืม
งวดนี้ประชาชนจะ งวดนี้จะมีเอ่อ ฝั่งรัฐบาลจะช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ตอนยุบสภาแล้ว ระยะสั้นๆ
เงินสะพัดเลย
ก็ก็ ก็ ตอนนี้คุณโทนี่ตอนนี้ก็มาออกมาแล้วไงคนละครึ่งรอบใหม่
ด้วย
แล้วอยู่ดี
อ่า
คุณสุชาติก็บอกว่าจะขอขึ้นค่าแรงหลังจากสามปีที่ผ่านมาไม่ได้ขึ้นเลย อยู่ดีก็จะมาขึ้น เอาใจกันแบบนี้เหรอฮะ
จะขึ้นยังไงอ่ะ
คือเอาเงินที่ไหนมาขึ้น
ช่วยช่วยบอกผมหน่อยจะขึ้นยังไงถ้าขึ้นมันต้องขึ้นทั้งภาครัฐภาคเอกชนถ้าบอกให้เอกชนขึ้นรัฐไม่ขึ้นและเอกชนวันนี้เนี่ย
<chuckles> อืม
อะไรก็ มัน
จะไม่
เศรษฐกิจก็อย่างนี้จะมีแรงขึ้นเหรอ
เออ จะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ย ค่าฟงค่าไฟก็ขึ้น
เออ
จะไม่ให้ผมขึ้นค่าแรงอีก โอ้ตาย
อ่าเพราะถ้าให้เขาขึ้นค่าแรงก็คือสรุปแล้วเขาก็ต้องเลิกออฟคนงานส่วนหนึ่ง
อืม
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 ก็คนก็จะตกงานมากขึ้น
อืม
คุณสุชาติก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะ
ครับ
อ่ามันไม่
อืม
อืม
ไม่ได้หรอกเพราะว่าคือคือมัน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 ไม่ง่ายอ่ะมันไม่ง่ายวันนี้เนี่ยเป็นการบริหารที่ยากมาก
อืม
ต้องหาความสมดุลและขับเคลื่อนไปทั้งก้อนเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องต้องมีประสบการณ์ยากมากยากมากยากมาก
อืม ครับ
อ่ะ
ถ้าเลือกตั้งมีคำถามนะฮะ โอกาสที่เพื่อไทยจะจับมือพลังประชารัฐ
อุ๊ย
ถามทั้งคุณหมอและคุณโทนี่ครับ
ศูนย์
ผมเชื่อว่าเพื่อไทยเลือกที่จะจับมือกับฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันที่เป็นฝ่ายค้านร่วมกันวันนี้มากกว่าผมผมเดานะผมเดาผมผมผมไม่รู้แต่ว่าเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาทำงานร่วมกันมาสองสามปีแล้วเนี่ยสาม
อืม นี่คุณเก๋
อืม
ปีแล้วเขาก็ขัดแย้งกันน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า
ถ้าพลังประชารัฐ ครับ ถ้าพลังประชารัฐได้สามสิบห้าที่นั่งเนี่ยจะไปจับมือทำไมเหรอ
คุณหมอ <laughs>
เอาถามจริงๆ เนี่ย ถ้าพลังประชารัฐได้สามสิบห้าที่นั่งเนี่ย อันนี้ผมวิเคราะห์นะ ไม่ใช่คุณโทนี่วิเคราะห์นะ วิเคราะห์พลังประชารัฐสามสิบห้าที่นั่งจะจับมือทำไม ไม่ต้องไปจับมือเสียเวลานะฮะ
อืม
ครับ นี่คุณโทนี่ไม่ได้พูดนะ
คือจริงๆ
ผมพูดนะครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าฝั่งประชาธิปไตยหรือฝั่งที่เป็นฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยมีสามร้อยห้าสิบ
เออ อืม
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นมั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 นไม่ยุ่งยากอะไร
อืม